กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยเรื่องงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก หมวดที่สาม การเก็บรักษา การยืม และการทำลายค่ะ การเก็บรักษา หนึ่ง เก็บระหว่างปฏิบัติ การเก็บหนังสือที่ปฏิบัติยังไม่เสร็จ ให้อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าของเรื่องโดยให้กำหนดวิธีการเก็บให้เหมาะสมตามขั้นตอนของการปฏิบัติงาน สอง เก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว ประทับตากำหนดเก็บหนังสือตามข้อ เจ็ดสิบสาม ไว้ที่มุมล่างด้านขวาของกระดาษแผ่นแรกของหนังสือฉบับนั้น และลงลายมือชื่อย่อกำกับตา แบ่งออกเป็นหนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไป ให้ประทับตาคำว่า ห้ามทำลาย ด้วยหมึกสีแดงส่วนหนังสือที่เก็บโดยมีกำหนดเวลา ให้ประทับตาคำว่า เก็บถึงพศ จุดจุดจุด ด้วยหมึกสีน้ำเงิน สาม เก็บเพื่อไว้ใช้ในการตรวจสอบการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จำเป็นจะต้องใช้ในการตรวจสอบเป็นประจำไม่สะดวกในการส่งไปเก็บยังหน่วยเก็บของส่วนราชการตามข้อ ห้าสิบสี่ ให้เจ้าของเรื่องเก็บเป็นเอกเทศโดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นรับผิดชอบ เมื่อหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการตรวจสอบแล้ว ให้จัดส่งหนังสือนั้นไปยังหน่วยเก็บของส่วนราชการ โดยถือปฏิบัติตามข้อ ห้าสิบสี่ และข้อ ห้าสิบห้า โดยอนุโลม อายุการเก็บหนังสือโดยปกติให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า สิบ ปี หนังสือธรรมดาไม่ใช่เรื่องสำคัญและเกิดขึ้นเป็นประจำ ให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีการรักษาหนังสือให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังรักษาหนังสือให้อยู่ในสภาพใช้ราชการได้ทุกโอกาส
การยืม ระเบียบการยืมมีดังนี้ หนึ่ง ผู้ยืมจะต้องแจ้งให้ทราบว่าเรื่องที่ยืมนั้นจะนำไปใช้ในราชการใด สอง ผู้ยืมจะต้องมอบหลักฐานการยืมให้เจ้าหน้าที่เก็บ แล้วลงชื่อรับเรื่องที่ยืมไว้ในบัตรยืมหนังสือ และเจ้าหน้าที่ที่รวบรวมหลักฐานการยืม เรียงลำดับ วันที่ เดือน ปี ไว้เพื่อติดตามทวงถาม ส่วนบัตรที่ ส่วนบัตรยืมหนังสือนั้น ให้เก็บไว้แทนหนังสือที่ถูกยืมไป สาม การยืมหนังสือระหว่างส่วนราชการ ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย สี่ การยืมหนังสือภายในส่วนราชการเดียวกัน ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับแผนกขึ้นไป หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ห้า ห้ามมิให้บุคคลภายนอกยืมหนังสือ เว้นแต่จะให้ดู หรือคัดลอกหนังสือ ทั้งนี้จะต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกองขึ้นไป หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก่อน
ทำลายเอกสารแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสำรวจเอกสารที่จะทำลาย จะต้องดำเนินการภายใน หกสิบ วัน หลังจากวันสิ้นปีในปฏิทินให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือ สำรวจหนังสือที่ครบกำหนดอายุการเก็บในปีนั้นแล้ว ขั้นตอนที่ สอง การจัดทำบัญชีหนังสือขอทำลาย เสนอหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมเพื่อพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการการทำลายหนังสือ บัญชีขอ ทำลายให้จัดทำตามแบบที่ ยี่สิบห้า ท้ายระเบียบอย่างน้อย ให้มีต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับค่ะ ขั้นตอนที่ สาม เสนอขอแต่งตั้งคณะกรรมการการทำลายหนังสือ ให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือ ประกอบด้วยประธานกรรมการและกรรมการ อีกอย่างน้อยสองคน โดยปกติให้แต่งตั้งจากข้าราชการตั้งแต่ระดับ สาม หรือเทียบเท่าขึ้นไป ขั้นตอนที่ สี่ การพิจารณาสั่งการทำลายหนังสือ ให้พิจารณาสั่งการ ดังนี้ หนึ่ง ถ้าเห็นว่าหนังสือเรื่องใดยังไม่ควรทำลาย ให้สั่งเก็บหนังสือเรื่องนั้นไว้จนถึงเวลาการทำลายงวดต่อไป สอง ถ้าเห็นว่าหนังสือเรื่องใดควรทำลาย ให้ส่งบัญชีหนังสือขอทำลาย ให้กองจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรพิจารณาก่อน ขั้นตอนที่ ห้า การพิจารณาของสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ กรมศิลปากร หนึ่ง เห็นชอบด้วย ให้แจ้งส่วนราชการนั้นดำเนินการทำลายหนังสือต่อไป หากไม่แจ้งภายในเวลาที่กำหนด หกสิบ วัน ถือว่าเห็นชอบด้วยและให้ส่วนราชการทำลายหนังสือได้ สอง เห็นว่าหนังสือฉบับใดควรขยายเวลาในการเก็บรักษาไว้ หรือให้เก็บไว้ตลอดไป ให้แจ้งส่วนราชการนั้นให้ทราบ และให้ส่วนราชการนั้นๆทำการแก้ไขตามที่แจ้งมา ขั้นตอนที่ หก การทำลายเอกสาร เป็นการทำลายโดยการเผาหรือวิธีการอื่นๆ ที่จะไม่ให้หนังสือนั้นอ่านได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอของกลุ่ม สี่ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ